ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอด่านซ้าย ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการคำพันธ์สุพรหมอินทร์ มีบุคลากรปฏิบัติงานจำนวน สี่สิบ คน ประกอบด้วย พนักงานพิมพ์ดีด หนึ่งคน พนักงานราชการตำแหน่งครูอาสา สองคน พนักงานราชการตำแหน่งหัวหน้ากศนตำบล สิบ คน พนักงานราชการตำแหน่งครูกศนตำบล สิบ คน ครูสรช สิบ คน ครูผู้สอนคนพิการ ห้า คน บรรณารักษ์ หนึ่ง คน สรุปผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอด่านซ้าย จัดการศึกษาและการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ การจัดการศึกษาสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือจำนวน ยี่สิบ คน การจัดการศึกษาพื้นฐานนอกระบบ ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่งพันแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สองพันห้าร้อยเก้าสิบ คน รวม ห้าพันสี่ร้อยหก คน การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ การศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน สองร้อย คน การศึกษาต่อเนื่องโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เพื่อจัดแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง จัดสอน หลักสูตรวิชาการทำขนมไทย หลักสูตรวิชาการทำไข่เค็ม หลักสูตรวิชาการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า หลักสูตรวิชาการทำบายศรีใบตองเป็นต้น เป้าหมายจำนวน สองร้อยหกสิบห้า คน ดำเนินการได้ สี่ร้อยสี่สิบ คน เกินเป้าหมายที่กำหนด กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ในโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เพื่อจัดการเรียนศึกษาวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป การจัดการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตร แปดสิบ ชั่วโมง หลักสูตรวิชาธุรกิจกาแฟโบราณตำบลด่านซ้าย หลักสูตร สี่สิบหก ชั่วโมง หลักสูตรวิชาการขายข้าวราดแกงเงินล้าน เปิดสอน หก กลุ่ม จำนวน สิบ ตำบล หลักสูตร แปดสิบ ชั่วโมง หลักสูตรวิชาธุรกิจการทำขนมไทยตำบลนาหอ หลักสูตร หกสิบ ชั่วโมง หลักสูตรวิชาการทำปุ๋ยชีวภาพตำบลปากหมันและตำบลโคกงาม หลักสูตร เก้าสิบ ชั่วโมง หลักสูตรวิชาการซ่อมรถจักรยานยนต์เบื้องต้น ตำบลวังยาว หลักสูตร สี่สิบแปด ชั่วโมง หลักสูตรวิชา ช่างปูกระเบื้องตำบลอีปุ่ม หลักสูตร แปดสิบห้า ชั่วโมง หลักสูตรวิชา การเพาะเห็ดนางฟ้า เห็ดนางลม ตำบลกกสะทอนเป็นต้น เป้าหมายจำนวน สองร้อยเก้า คนดำเนินการได้ สองร้อยสามสิบ คน เกินเป้าหมายที่กำหนด กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ในโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน จัดอาชีพหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ การจัดการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบชั้นเรียน วิชาชีพหลักสูตร หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง หลักสูตรวิชาชีพ การทอผ้า พื้นเมือง เป้าหมายจำนวน ห้าสิบแปด คน ดำเนินการได้จำนวน หกสิบ คน เกินเป้าหมายที่กำหนด การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการฝึกอบรมส่งเสริมสุขภาวะอนามัย เป้าหมาย สองร้อยยี่สิบหก คน ดำเนินการได้จำนวน สองร้อยสามสิบ คน เกินเป้าหมายที่กำหนด โครงการฝึกอบรมสุขภาพดีชีวีมีสุข เป้าหมายจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า คน ดำเนินการได้จำนวน สองร้อยสามสิบ คน เกินเป้าหมายที่กำหนด การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการฝึกอบรมสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น บุญเดือนยี่ บุญคุณลาน สู่ขวัญข้าว รู้ทันป้องกันหน้าหนาว เป้าหมายจำนวน สี่สิบหก คน ดำเนินการได้จำนวน หนึ่งร้อย คน เกินเป้าหมายที่กำหนด โครงการฝึกอบรมการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะ โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน เป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อย คน ดำเนินการได้จำนวน สองร้อย คน เกินเป้าหมายที่กำหนด โครงการอบรมเพื่อประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะมูลฝอย เป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน ดำเนินการได้จำนวน สามร้อย คน เกินเป้าหมายที่กำหนด การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการฝึกอบรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน ดำเนินการได้จำนวน สามร้อยแปดสิบ คน เกินเป้าหมายที่กำหนด การศึกษาตามอัธยาศัย จัดตั้งแหล่งเรียนรู้ประจำตำบลทั้ง สิบ ตำบล ตำบลละหนึ่งแห่ง รวมจำนวน สิบ แห่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดประชาชน บ้านหนังสือชุมชน หน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด หน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบายขนาดเล็ก เป้าหมายจำนวน สามพันเจ็ดร้อย คน ดำเนินการได้จำนวน หกพันหก คน เกินเป้าหมายที่กำหนด งานพัฒนาบุคลากร พัฒนาบุคลากรด้านการจัดการเรียนการสอน พัฒนาบุคลากรด้านการเงิน บัญชี และพัสดุ พัฒนาบุคลากรด้านการนิเทศ พัฒนาบุคลากรด้านการจัดทำแผนงานโครงการ เป้าหมายจำนวน สี่สิบ คน ดำเนินการได้ สี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ งานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา กศน.อำเภอจำนวนหนึ่งแห่ง บุคลากรจำนวน สี่สิบ คน งานนิเทศกำกับติดตาม บ้านหนังสือชุมชนจำนวน หกสิบสอง แห่ง กศน.ตำบลจำนวน สิบ แห่ง ห้องสมุดประชาชนจำนวน หนึ่ง แห่ง การพัฒนาระบบการบริหารจัดการ บุคลากรจำนวน สี่สิบ คน กิจกรรมโครงการตามนโยบายเร่งด่วน โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล โครงการอบรมประชาชนหลักสูตร Digital Literacy โครงการอบรมประชาชนหลักสูตร การค้าขายออนไลน์ เป้าหมายจำนวน สามร้อย คน ดำเนินการได้จำนวน สามร้อยยี่สิบ คน เกินเป้าหมายที่กำหนด โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ การท่องเที่ยว เป้าหมายจำนวน สี่สิบหก คน ดำเนินการได้ หกสิบหก คน เกินเป้าหมายที่กำหนด โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โครงการหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุกระทรวงศึกษาธิการ หลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมายจำนวน ยี่สิบ คน ดำเนินการได้จำนวน ยี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอด่านซ้าย ขอขอบคุณครับ